สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาทีนะครับกับผมนะครับเสือฮอตนะครับ แห่งกลุ่ม 45 นาทีนะครับหรือ 45 over ก็สำหรับนะท่านใดที่รับชมนะครับ คลิปเฉลย VIP ของผมวันนี้แล้วชอบบทวิเคราะห์ อยากได้ฟุตบอลดีๆ เอาไว้ลงทุนก่อนใครนะครับ แล้วก็อยากเข้ากลุ่ม VIP นะครับนะเพียง วันละ 10 บาทต่อวันเท่านั้น ลองแอดไลน์ไปสอบถามได้ที่ ไลน์แอด @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ก็ในกลุ่มนะครับก็จะมีตัว VVIP นะครับเน้นๆนะครับให้กับสมาชิกทุกวันเอาไว้ลงทุนนะครับ แต่เมื่อคืนอาจจะพลาดไปนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยสมาชิกนะรู้สึกว่าเดือนนี้จะพลาดไป 2 ครั้งแล้วนะครับ แต่ว่าผลงานโดยรวมนะครับของพี่เสือท่านอื่นก็ยังถือว่าน่าจะพอทำกำไรให้กับสมาชิกอยู่ได้เหมือนเช่นกันนะครับ ก็สำหรับสมาชิก นะท่านใดนะสนใจอยาก รับบทวิเคราะห์นะครับ ฟุตบอลเอาไว้ลงทุนก่อนใครนะครับ ลองแอดไลน์ไปสอบถามได้ที่ ไลน์แอด @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ก็ในกลุ่มนะ VIP ของผมนะครับที่ให้ไว้เมื่อวานก็ทำกำไรให้กับสมาชิกอีกแล้วนะผมจะลงให้ก่อนบอลเตะเสมอนะครับ คู่นี้ก็เป็นฟุตบอลคาซัคสถานนะที่ผมให้ไว้คู่ระหว่างออกเซเปตนะครับพบกับ FK โบอาดเตเมตูนะครับ ลงไว้ให้ตอน 17นาฬิกา8นาทีนะครับ ก็คู่นี้ก็ยิงในนาทีที่ 27 นะครับ ก็ ทำกำไรให้กับสมาชิกกันไป ก็ยินดีกับสมาชิกด้วยนะครับ ส่วนตัวแถมนะครับก็ต้องกราบขออภัยนะสำหรับคู่วินสโตน FC นะฟุตบอล คอนเฟอเรนซ์ลีกอังกฤษนะคู่นี้ก็ยิงเม็ดเดียวนะครับ แต่คู่นี้ มันราคาไหลแพงนะครับ ก็ไม่รู้จะ บอกสมาชิกยังไงนะครับ ในกลุ่มก็ เพราะบอลมันไหลไปแพงเหลือเกินนะครับ ไป 3.5 นะก็ผมเองก็ไม่ได้ลงทุนนะครับคู่นี้ก็ต้องกราบขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับในคู่นี้นะสำหรับสมาชิกผู้ติดตาม เดี๋ยววันนี้จะมาจัดตัว VIP ให้เป็นตัวแก้แล้วกันนะครับนะวันนี้ผมจะพาไปวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ รัสเซียทีมสำรองนะคู่ระหว่างโลเตอร์โวโกลัดพบกับ UR แล้วกันนะครับ ชื่อยาวเหลือเกินผมก็ไม่รู้ว่าชื่อทีมเขาเรียกยังไงกันแน่ ผมขอเรียกว่า UR สั้นๆ แล้วกันนะครับ คู่นี้เตะ 17 นาฬิกานะครับนะของบ้านเราในวันนี้ สำหรับแรงจูงใจในคู่นี้นะที่ผมจับมานะครับ ทั้ง 2 ทีมเนี่ยนะครับอยู่คนละกรุ๊ปกันนะสองลีกรัสเซียสำรองนะจะมีอยู่ 2 กรุ๊ปกรุ๊ป A กับกรุ๊ป B ซึ่ง ลอเตอร์โวโกลาดเนี่ยอยู่ในกรุ๊ป A นะครับอยู่อันดับสุดท้ายเลยทีเดียวนะครับจบอันดับบ๊วยมาเตะนะครับในรอบrelegation play-off ก็คือ หนีตกชั้นนั่นเองนะส่วน UR นั้นอยู่กรุ๊ป B นะครับจบอันดับที่ 7 ของตารางนะแล้วทั้งคู่เนี่ยต้องมาเตะ relegation นะครับรอบเพย์ออฟหนีตกชั้นกัน ซึ่งก็เป็นทีมที่อันดับใกล้เคียงกันนะครับในวันนี้อันดับ 2 อันดับ 3 มาเจอกันนะครับทั้ง 2 ทีมเนี่ยเตะไปแล้ว 6 นัดนะครับเหลือการแข่งขันอยู่นะครับอีก 4 นัดเท่านั้นนะซึ่งแต้มก็ค่อนข้างสูสีครับก็คงจะต้องทำผลงานให้ได้ดีที่สุดนะครับสำหรับในแรงจูงใจในวันนี้นะไปดูผลงานครับเจ้าบ้านก่อนนะครับโรเตอร์โวโกลาดเยาวชนนะครับแข่ง 6 นัดชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 1 ประตูได้เสียบวก 3 นะครับเก็บได้ 9 คะแนน นะครับส่วนผู้มาเยือนอย่าง UOR นะครับแข่ง 6 นัดเช่นกันครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 ประตูได้เสียบวก 7 ประตูมี 10 คะแนนก็มีแต้มห่างกันแต้มเดียวนะครับก็ เป็นทีมที่สูสีนะครับที่ผมเจาะมาแล้วก็มีการยิงประตูที่ยอดเยี่ยมแล้วก็มีเสียประตูที่ใช้ได้เช่นกันนะแล้วก็บวกกับราคาสวิงในวันนี้นะครับซึ่ง ในตำราหนังสือผู้เล่นคนที่ 12เนี่ยเขียนไว้บอกว่าราคาสวิงจะยิงประตูนะครับเหมือนคู่ของแมนยูกับเลสเตอร์เมื่อคืนนี้ครับนะราคาสวิงนะแล้วก็ทำให้เกิดสกอร์นะเพราะเจ้านั้นไม่รู้ว่าจะให้ทีมไหนต่อทีมไหนรองนะครับเป็นบอลที่สูสีแล้วก็ออกได้3หน้านะนี่คือเหตุผลที่ผมจับคู่นี้มา ผลงานการพบกันนะครับทั้งคู่นะเคยพบกันแค่1ครั้งเท่านั้นนะเมื่อ วันที่ 7 เมษายนที่ผ่านมานะครับเป็น UR นั้นเปิดบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์3-2นะในเดทราคา 0.75 หรือครึ่งครบลูกนะคู่นี้ก็จบสูงเลยทีเดียว 3-2 นะครับเจอกัน แล้ววันนี้ต้องมาเจอกันอีกครั้งนะครับมาในบ้านของ โรเตอร์โวโตกาดนะครับ ก็ไปดูสถิติของเจ้าบ้านนะครับโรเตอร์โวกาดนะครับก็6นัดล่าสุดนะครับ โทษทีครับเมื่อกี้ไม่ได้เจาะเจาะไปแล้วครับตรงนี้โทษทีครับก็ผลงานนะ6นัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับโรเตอร์โวโกลาดนั้นชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 1 นะครับมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 6 จาก 6 เกมเลยนะครับสังเกตดู 100% จบสูงเต็ม 2.5 2 จาก 6 เกมก็น้อยไปนิดนึงนะครับ แต่นะครับจบ 2 ประตูขึ้นไป 6 จาก 6 เกม ถือว่า 100% เลยทีเดียวนะครับผลงานของเจ้าบ้านเนี่ย6 นัดนะยิงได้ 11 ประตูคิดเฉลี่ย 1.83 ต่อเกม ส่วนนะครับเกมรับเสียไป 8 ประตูคิดเฉลี่ย 1.33 ต่อเกมนะครับมียิงได้แล้วก็มีเสียประตูนะครับสังเกตเกมรุกของลอเตอร์โวสกาดนั้นนะครับยิงประตูมาได้ 6 นัดติดต่อกันแล้วนะครับเห็นไหมฮะนะ แล้วก็เสียประตู 4 จาก 6 เกมล่าสุดนะครับนี่คือผลงานของ ลอเตอร์นะครับโวโกลาดนะผลงานช่วงหลังก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับนะ ส่วน ผลงานของ UR นะครับ 6 นัดล่าสุดเนี่ยชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 2 นะครับ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 6 จาก 6 เกม 100% เช่นเดียวกันนะครับ จบสูงเต็ม 2.5 6 จาก 6 เกมนะครับ 100% เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จบ 2 ประตู 6 จาก 6 เกม 100% นะครับ คือเป็นบอลที่แบบกล้าได้กล้าเสียเลยนะครับสำหรับ UR เนี่ยไม่ คือเป็นบอลเกมลุกแล้วก็มีเกมรับที่พร้อมเสียประตูนะ 6 นัดนะยิงไปถึง 22 ประตูนะครับ คิดเฉลี่ย 3.66 ต่อเกม ส่วนเกมรับนั้นเสียไปถึง 15 ประตู คิดเฉลี่ย 2.5 ต่อเกมนะครับนะยิงก็ยิงกระจายนะ เวลาจะเสียก็เสียง่ายๆได้เช่นกันนะครับ ก็สังเกตดูนะครับ ยิงมาแล้ว 6 นัดติดต่อกันนะครับสำหรับ UR เนี่ยนะส่วนเกมรับก็เสีย 5 จาก 6 นัดล่าสุดนะครับ บวกกับราคาสวิงนะครับเห็นไหมมีสถิติการยิงการเสียประตูที่ดีทั้งคู่สอดคล้องกับ ราคาสวิงที่ผมจับมานะครับ เดี๋ยวเราไปเจาะราคาสวิงกัน นะราคาสูงต่ำนะครับ เปิดมาที่ 2.75 นะในตอนแรกจ่ายน้ำฝั่งสูง 0.98 แล้วก็จ่ายฝั่งต่ำ 0.83 ปัจจุบันไหลมากินน้ำครับนะสังเกตนะน้ำ92 ฝั่งไหลนะสกอร์สูงเป็น 3 ลูกนะจ่ายน้ำฝั่งสูง 0.90 แล้วก็จ่ายฝั่งต่ำ 0.90 เช่นกันนะถือว่าเป็นราคาที่สวยงามนะครับสำหรับราคาไหลของสกอร์สูงนะ ส่วนราคานะครับเปิดมาตอนแรกนะให้อยู่ฝั่งทีมเยือนนะครับ ก็จ่ายฝั่ง เจ้าบ้านเนี่ย 0.95 แล้วก็จ่ายทีมเยือน 0.85 นะปัจจุบันครับเจ้าให้ความสำคัญไปที่เจ้าบ้านอย่างโรเตอร์โวโกลาดนะครับนะจ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้าน 0.80 แล้วก็จ่ายทีมเยือน 1.00 ซึ่งสอดคล้องกับราคาสวิงครับในตรงนี้เห็นไหมครับตอนแรกราคาพูบอกว่านะครับถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย 2.50 ถ้าเสมอกันจ่าย 3.40 และถ้าทีมเยือนชนะจ่าย 2.38 นะครับในตรงนี้ราคาเห็นไหมครับตอนแรกให้ความสำคัญกับทีมเยือนก่อน นะ ปัจจุบันครับราคาสวิงกลับกันครับมาให้ความสำคัญกับเจ้าบ้านนะอย่างโรเตอร์โวโกลาดนะครับ นะราคาพูปัจจุบันบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย 2.25 ปรับลดลงเห็นไหมครับแล้วก็ปรับพูเสมอเพิ่มขึ้นครับเพราะเจ้ามองว่าคู่นี้อาจจะไม่จบเสมอนะครับอาจจะมีทีมใดทีมหนึ่งชนะนะครับ ปรับเสมอเป็น 3.50 แล้วก็ปรับพูทีมเยือนเพิ่มขึ้นเป็น 2.60 นะครับสำหรับคู่นี้ราคาสวิงชัดเจนครับซึ่งบวกกับสถิติที่เราได้เจาะกันมาเมื่อสักครู่ตรงนี้นะครับซึ่งมัน ทำให้เกิดโอกาสมีสกอร์ได้ทั้งสองฝั่งนะซึ่งเป็นบอลเกมรุกเกมรับรั่วทั้งคู่นะครับก็คู่นี้เราไปลุ้นประตูจากทั้งสองฝั่งได้เลยครับนะ VIP ของผมวันนี้นะครับให้ไปคู่ของระหว่างนะครับ โรเตอร์โวโกลาดนะครับกับ ฟุตUOR นะครับเป็นฟุตบอลรัสเซียทีมสำรองเตะเวลา 17 นาฬิกานะครับจากกันวันนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคยครับสวัสดีครับ